วันนี้นะคะ
คุณพี่
เรามารีวิวสกุชี่
นี่เราจะยังไงกันดีคะ ออกตามตัวลูกพลอยของอีฉันหรือยัง
นี่
แจ้งกับนครบาลหรือยังเจ้าคะ
เรื่องทางนครบาลเนี่ยจำต้องงดเอาไว้ก่อน เพราะฉันไม่อยากจะให้เป็นข่าวเช้าเสียชื่อมาจนถึงแม่กุหลาบ
เป็นกล่อง <laughs> เริ่มอันแรก อันนี้
แต่เรื่องเบาะแสของหนูพลอย ฉันรู้แล้ว
เป็นสกุชี่แท้กับไม่แท้แล้วก็โฮมเมด
ว่าไปอยู่ที่ไหน
ที่ไหนคะ อีฉันจะได้รีบไปเอาตัวลูกกลับมา
หอมนุ่มสโล มีตรงตาตรงหู โอเค
ใช่ที่นี่แน่นะคะคุณพี่
อันที่สอง
ใช่ นี่เป็นสถานที่ทำการกงสุล
อันนี้เป็นฟัชบัน
ไอ้ท่าทรพีมันมีดีอะไร
เป็นหน้านะ มีลายเส้น
ถึงได้หลบคดีมาอยู่ในนี้ได้
นี่อันนี้
ขนาดพวกขุนนางขุนนางใหญ่ๆหลายท่านอยากสนิทชิดเชื้อกับกงสุลฝรั่ง
โอเค
ยังเสนอหน้าเข้ามาไม่ได้ด้วยซ้ำ
หอมนุ่มสโล อันนี้อันแท้เอ้ยอันไม่แท้
ที่ไหนได้ล่ะขอรับคุณท่าน
เป็นไข่ขี้เกียจ
ไอ้กล้ามันก็แค่ตีมวยชนะมาคัสยักษ์ใหญ่ ท่านกงสุลก็เลยโปรดปรานเท่านั้นแหละขอรับ
ว่าแล้วเชียว
หอม
คอยดูนะแม่เอียด
ไม่ นุ่มนุ่มไม่สโล
ฉันเนี่ยนะถ้าเจอหน้าไอ้กล้าเมื่อไหร่จะแพ่งกระบาลมันให้แตกเป็นสองเสียงเลย
มีห้าชิ้นอันนี้ชิ้นที่สอง หน้าเหมือนกัน
แม่เอียด
อันนี้นุ่มกว่า
หูตึงหรือไง ฉันพูดไม่ได้ยินหรือ
หอม ไม่สโล
ประทานโทษเจ้าค่ะ บ่าวมัวแต่ห่วงคุณหนูก็เลยใจลอยไปหน่อยเจ้าค่ะ
หอม นุ่มกว่าสองชิ้นแรก
ไปแม่กุหลาบ
หน้าใหม่ ไอ้หน้าเหมือนเดิม หอมนุ่มไม่สโล
ท่านเจ้าคุณ
นี่หน้าใหม่
ท่านกงสุลกำลังติดธุระอยู่พอดี
น่ารักมาก
กรุณารอสักครู่
หอมนุ่มไม่สโล
ส่วนคุณผู้หญิง คุณพลอยรออยู่ที่ห้องรับรอง
อันนี้เป็นอุ้ยแล้วเป็นสกุชชี่แท้ เดี๋ยวเราเอามาใส่แล้วก็ทาเป็น ทาเป็นซอส
แม่เอียด มากับฉัน
นะแล้วก็เรียกเรียกเป็นบางก้อน เทมาแล้วต่อไปเป็นสกุชชี่โฮมเมด อันนี้เป็นไอเทม เดี๋ยวเรามาบอกราคาทีหลังนะว่าเราขาย อันนี้เป็น กุชชี่ปอมปอมปูลิน กับโมจิ ดูดิ
ผมว่าคงมีข่าวดีนะ
โอเค
บอกมาครับ อะไรคือคำตอบของนาย
โอเค
ท่านเองคุณหญิงพอรู้ประวัติของกระผม ว่าพ่อของกระผมเสียจากการรบกับพวกนักล่าอาณานิคม
อันนี้เป็นชู เป็นแพนเค้กคล้ายๆชูครีม ถุงยับนะเพราะว่านานแล้ว
ดังนั้นกระผมจะไม่รับตำแหน่งราชการทหารใดๆเพื่อรับใช้เจ้าอาณานิคมเป็นอันขาด
นี่ ไอบลูม ไอบลูม
ท่าน และกระผมจะไม่นำวิชามวยของครู
เป็นแมวที่แท็ก
นี่ระยะทางนี้ที่
ธรรมยุทธ์ มาใช้ประลองเพื่อท่านเช่นกัน
อะไร
ที่คันไหม
เอาละ
ที่แท็กได้แต่ว่าคลิปหลุด
นอกจากชกมวยแล้วไม่ทำอะไรอีกบ้าง
คลิปหลุดนะ
นี่นอนเปลดีนะ
มากแล้วครับ
แค้นกูอย่าง
ต่อไปเป็น
เนี่ย
นี่คันนะ
เป็นคิตตี้เป็น
นี่คุ้มนะ
เป็นช็อกโกแลตบาร์
ลงไปไฟต่ำเกือบโครนอาตงผู้นี้
กับ ทีวีอาจจะดังนะ
แก
สารละเลง
เออ
เนี่ย
แล้วก็
เออคัน
อันนี้เป็นที่แท็ก
ขาย ขาย
ช็อกโกแลตบาร์
ไม่ทาไอ้ตัวไป
ใหม่คาร์โนเรซน่าไนตี้เฟส ที่ให้คุณหอมสดชื่นทุกครั้งที่
ไปทางนั้นเนาะ เออ
โอเค
เออ
โคลัสเซที่
นุ่ม
ความหอมยาวนานตลอดวัน
เออ
อันนี้เป็นสุด Amazing
เนี่ย
เรเซน่าไม่ทำให้คุณผิดหวัง
เป็นปลาหมึกยักษ์
ที่นี่
อุ้ยอุ้ย ใน
โอ้ยานี่ที่สิ
ผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่น
ในที่บาทแล้ว
วิตามินบีหนึ่ง บี ห้า บี สิบสอง วิตามิน บี
นุ่ม
และเจ็ดวิตามิน บี
จำเนี่ย
สองเปอร์เซ็นต์ใช่เลย
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ใช่เลย
สโลนะ
เออจ้ะ
ใช่เลยค่ะบีเกนไลท์สูตรน้ำตาลสองเปอร์เซ็นต์ช่วยการขับถ่ายดีขึ้นเพื่อนดีๆบีเกนไลท์ใช่เลย
สโลอะ
ขับถ่ายมั่นใจ
เมื่อถึงเวลาต้องจ่ายค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงาน
สโลนะ
เคาน์เตอร์เซอร์วิสสะดวกง่ายการลงทะเบียน
สโล โอเค ชิ้นแรกก็ จะเป็น
ผมก็ใช้
อันนี้ นี่ของ
ของ
ของเพื่อน
อ๋อขายเพื่อน
โอเคนี่ของเพื่อนเราไม่ได้ขาย ดูนะ
คุณก็มั่นใจได้ด้วย Head and Shoulders
หกซื้อมาหกสิบบาทให้เพื่อน
นวดจากรังแคมั่นใจ
เออ อันนี้หกสิบเอ้ยอันนี้ซื้อมา หกสิบบาทให้ตัวเอง ไม่ขาย หอมนุ่มสโลมมีหลายเส้น แล้ว
ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มย่อ
โอเค ต่อไปอันนี้
ผ้าหอมสดชื่นยาวนานตลอดวัน
ขาย ยี่สิบห้าบาท ถ้าจะต่อให้ก็ยี่สิบบาทนะ
หายไปไหน ไม่มี
อันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อให้ยี่สิบ
ไม่มี ไม่มี
ยี่สิบห้าบาทต่อให้ยี่สิบ
ต้นของจูนไปไหน
ยี่สิบห้าบาทต่อให้ยี่สิบยี่สิบห้าบาทต่อให้ยี่สิบก็คือ
ต้องเอาไปด้วย
ก็คือ
โอ้
สกุชี่ไข่ขี้เกียจนะยี่สิบห้าบาทต่อให้ยี่สิบนะคะ แล้วก็ ขอแค่นี้ชิ้นละสิบบาท
ชาตินี้ทั้งชาติ
ชิ้นละสิบบาท
ทำงานปฏิบัติรับใช้ข้าได้ไหม
นี่ ชิ้นละสิบบาทนะ สองถ้าซื้อสองชิ้น ถ้าซื้อสองชิ้นยี่สิบบาทนะจะแถมอันนี้หนึ่งอัน ต่อไปอันนี้ ที่ชอบมากเลยแต่ไม่ค่อยอยากจะขายนะ ก็อยากจะขาย ทำแบบเหนื่อยมากเลยอันนี้กูจะมันจะแห้งอ่ะ จะได้ล่าสองไงโบ อย่าเปลี่ยนถุงให้นะเข้าใจไหม ราคาเท่าไหร่นะสี่สิบบาท ต่อให้สามสิบ อันนี้เป็นช็อกโกแลตบาร์ เอาไปทาสีเพิ่มก็ได้ ขายแค่อันละสิบบาทสองอันยี่สิบแถมค่ะแถม แถมไข่ขี้เกียจหนึ่งอัน ถ้าซื้อสองอันนะ
รีบปิดประตูซ่อนไว้ตรงตักเข้ามา
เอาใหม่สิพูดผิด ถ้าซื้อเออใช่ พูดผิดขอตามคำพูดที่บอกว่าแถมแถม ถ้าซื้อสองอันแถม ไข่ขี้เกียจนะ
แม่มาแล้ว
ถ้าต้องซื้อให้ครบ ห้าสิบบาทแถมไข่ขี้เกียจหนึ่งอัน
ขออยู่เยี่ยน
โอเค
ฉีก่อนจะดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวนี้ให้ผลก่อน
อันนี้ค่อยบอก
เจ้าไม่มาหาสู่ฉินเจียไปให้น้อยหน่อยเลย
ปอมปอมปุลิน อันนี้สิบห้าบาทอันนี้ห้าบาท
คน
โอเคนะ
ไม่ใช่ความประพฤติที่ลูกหลานตระกูลหลี่
โอเค
ก็ไม่ได้ให้เจ้าไปบุกน้ำลุยไฟทำไมเจ้าต้องโมโหด้วย
สองอันยี่สิบ อันนี้
ข้าเพียงแต่เตือนเจ้า
เป็นแนวคิดอักเดี๋ยวติดกาวให้นะ
คนที่ฮ่องเต้ไม่ชอบเจ้าจะคบหาดีกว่า
นะ
เจ้าคิดจะเอาตัวรอดใช่ไหม
ก็อันละสิบห้าบาท
เมื่อคุณโม คุณรู้สึกดี
ไอศครีม ไอติม ติมไม้นะตรงนี้มันจะผูกไว้กับไม้ สวยแหละอันเนี้ย แบบ ยังไม่โดน
สารเลว คนท่านเจ้าค่ะ
ยี่สิบบาทนะ ต่อให้สิบห้าบาท
เป็นแม่ลูกกันพูดกันดีๆก็ได้เจ้าค่ะไม่ต้องแบบนี้เลย
อันนี้ เป็น เป็นอะไรนะปลาหมึก
จะให้ฉันพูดยังไงอีก
ขายห้าสิบบาท
จะให้ฉันสอนยังไงอีก
ต่อให้สี่สิบห้านะ
เสียแรง ที่แม่อุตส่าห์อุ้มชูทนุถนอม
ความคืบหน้าคดีของนายเจนภพวีรพรขับรถเบนซ์พุ่งชนท้ายรถฟอร์ดเฟียสต้าเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตสองศพเมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาวันนี้ตำรวจสภ.
โอเค
บางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มีการเชิญพ่อแม่ของนางสาวธันพัฒน์
แค่นี้แหละบ๊ายบาย